สวัสดีครับนี่วันนี้พ่อบ้านนะครับ สั่งอาหารทะเลซีฟู้ดสดๆนะครับ มาจากเชฟย้งหาดราไวย์ซีฟู้ดนะครับ ที่ภูเก็ตมาดูกันเลยนี่สั่งสั่งเมื่อวานวันนี้ได้เลยนะครับ อีกหน่อยเนี่ยเราไม่ต้อง นั่งเครื่องบินไปกินถึงภูเก็ตละนี่หมึกผัดน้ำดำหมึกต้มน้ำดำนี่ เรามาชิมกันว่าจะเหมือนที่ร้านหรือเปล่านะครับ อืม อร่อยเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยนะครับ สดมากๆเรียกว่า อย่างเงี้ย อีกหน่อยใครอยากกินนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศนะ สั่ง delivery ได้เลยเชฟย้งจัดการให้ทุกอย่างนะครับ อีกเมนูนึงอันนี้แนะนำมากนี่ หอยไม้ไผ่อบวุ้นเส้นฮ่องกงนะครับ มาดูกันนี่ อันนี้เป็นหอยเป็นเลยนะ อ่าเดี๋ยวชิมให้ดู อบวุ้นเส้นแบบฮ่องกงเลยนะครับ อืม ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยพ่อบ้านเพิ่งไปกินที่ร้าน เชฟย้งมาที่ภูเก็ตเลยแล้วติดใจเมนูนี้มาก กลับมาถึงเนี่ยเชฟย้งบอกเอ้ย delivery ได้แล้ว เลยสั่งมาลองจะบอกว่าเหมือนเปี๊ยบเลยนะครับไม่ต้องขับไปกินเองไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปกินถึงภูเก็ต สั่งมากินที่บ้านได้เลย อีกเมนูหนึ่งนี่อันนี้สุดยอดมาก หอยมะระนะครับหรือหอยหน้ายักษ์หรืออีกคนก็เรียกหอยสังข์ ซาซิมิ อันนี้เรียกว่าสุดยอดมากๆเมนูนี้กรอบกรุบกรุบ สดสุดๆนะครับนี่ อืม confirm เลยนะครับ อยู่ที่ไหนก็สั่งได้เชฟย้งจัดให้ครับ สั่งเลยนะครับ